สวัสดีครับแตงโมลงปิยพงษ์ยิงวันนี้ครับมาติดตามหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลครับวันนี้ลงสนามครับฟลอเรนเวียสเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยครับในเกมนี้นะครับมี1ประตูด้วยอ่ะเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในแตงโมลงปิยพงษ์ยิงครับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจสุขสกินขจัดรังแคผมร่วงน้อยลง2เท่ากดได้ในตะกร้าเลยนะครับเรามาดู 11 line up ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลนะครับก็มาในระบบ 4-3-3 เนี่ยครับผู้รักษาประตูมามาดาชวิลลี่ครับกองหลังเนี่ยเคอร์เคชฟันไดโกนาเต้ครับแล้วก็คอนแบดลี่ครับขณะที่ตรงกลางเนี่ยนะครับเป็น3ประสานโซบอสไลครับกราเฟนแบกแล้วก็ฟอเรนเวียสครับข้างหน้าเนี่ยเป็นโคดิกักโปเอกิติเก้ครับลงเลยครับมาก็ลงเลยแล้วก็โมเมดซาร่านั่นเองครับขณะที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจ้าบ้านเนี่ยนะครับตัวหลักๆก็หยวนครบนะ เนี่ยเป็นปาร์คยูกิวครับซูซูกินะครับทางด้านของโทมัสเตงครับมัตสึบาร่าข้างหน้าเนี่ยมีเอลแบร์มียานมาเตียสมีอามาโนะทานิมูระครับเนี่ยประมาณนี้แล้วก็คิดะเป็นกัปตันทีมนั่นเองครับช่วงแรกครับเกมเป็นของลิเวอร์พูลซะส่วนใหญ่เลยนะในช่วง 45 นาทีแรกครับจะคิดจะทำอะไรจะครองจะเล่นอะไรแบบไหนเนี่ยสามารถทำได้หมดนะคือเรียกได้ว่าครองเกมโดยสมบูรณ์แล้วกันซึ่งจังหวะในการขึ้นเกมเนี่ยครับก็จะมักจะมาจากริมเส้นนะต่อกันจากตรงกลางแต่สิ่งหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดเจนนะครับนั่นก็คือการจับฟลอเรนเวียสเนี่ยลงมาเล่นเป็นตัวต่ำนิดนึงครับเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยที่แพ้เอซีมิลานไป 4-2 ถึงแม้ว่าจะเล่นดีในช่วงครึ่งแรกแต่ว่าโดนถล่มยับไปในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับซึ่งเกมนี้พอถอยฟลอเรนเวียสลงมาข้างล่างดูจะทำได้ถนัดถนีกว่าสามารถขึ้นเกมได้สามารถปั้นเกมได้จ่ายออกซ้ายจ่ายออกขวาคือมีจังหวะสวยๆหลายต่อหลายครั้งเพียงแต่ว่ามันอาจจะยังผสานกันไม่ได้แบบเป็นเนื้อเดียวกันสักขนาดนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมารวมตัวกันแล้วมันก็เพิ่งเล่นกันนะครับมันอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรเกมอุ่นเครื่องมันก็ไม่เหมือนเกมจริงนะเกมจริงมันจะมีจังหวะความกดดันความเร่งรัดสมองมันต้องคิดแบบนี้วิธีการเล่นมันต้องแบบไปเร็วกว่านี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆกันหน่อยนะครับสาวกหงแดงแต่ว่าจังหวะนี้ทำได้สวยแหละครับเริ่มต้นมาเนี่ยก็เป็นกักโปได้ยิงชนเสาก่อนคือถ้าเข้าไปเนี่ยผมว่าเกมมันก็จะแตกต่างออกไปจากนี้นะครับพอดีจังหวะที่ลิเวอร์พูลควรจะทำได้เนี่ยมันไม่สามารถเร่งเกมแล้วเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ไงมันก็เลยกลายเป็นว่ายื้อกันไปยื้อกันมาก่อนในช่วงแรกๆมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายๆคนคิดนะโอ้โหเจอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสงสัยลิเวอร์พูลจะเคี้ยวนี่ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับทุกคนฮะแต่จังหวะมาเรื่อยๆอยู่ที่ว่าได้เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับจังหวะที่ ขึ้นเกมมาอีกครั้งหนึ่งกักโปก็มีซ้ายนะครับขวาก็มีซาร่าคือมันทั้งซ้ายทั้งขวาฟอเรนเรียสบอกว่าคราวที่แล้วให้ไปแล้วขอยิงเองบ้างนะครับก็เลือกยิงแต่ว่าติดบล็อกครับคือพยายามจะหาจังหวะของตัวเองเนาะ มันพอมีสกอร์แล้วทุกอย่างมันน่าจะมั่นใจมากยิ่งขึ้นพอดูตรงนี้แล้วก็เนี่ยต้องปรับไปขณะเดียวกันครับลิเวอร์พูลโอ้โหเปิดเกมแบบขึ้นมาเนี่ยหลายครั้งมากครับอย่างจังหวะนี้ก็หลุดมาอีกครั้งหนึ่งประมาณสัก20กว่านาทีครึ่งทางของครึ่งแรกเนี่ยครับแล้วกักโปเนี่ยทำได้สวยด้วยเหมือนซาร่าจะตวัดมาให้นะครับจากทางฝั่งขวาเลยแล้วก็ไกลด้วยและกักโปเอาบอลลงสวยแล้วก็หลบแนวรับของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสหลบได้แล้วก็แบบใช้ trick นิดนึงนะครับตึกตึกหลบมาปุ๊บเสร็จแล้วหลุดมายิงโอ้โหแต่ว่าช้าไปครับ ถ้าอยู่ใน in season เนี่ยผมว่าดูแล้วลูกนี้ทันแน่นอนแต่ว่าพอดีเนี่ยสภาพร่างกายยังไม่ได้เข้าที่เข้าทาง 100% เช่นเดิมครับอย่างที่บอกว่ามันอาจจะช้าไปแค่ครึ่งก้าวญี่ปุ่นมาทันพอดีครับตัดเกมมาไว้ได้ก็ยังเสมอกันอยู่ 0-0 แล้วทางด้านของลิเวอร์พูลมาต่อครับโมเมดซาร่าลูกนี้ดึงจังหวะรอทางคอนเนอร์แบดลีย์เนี่ยเติมขึ้นมาสวยมากญี่ปุ่นก็รู้ทั้งรู้ครับโยโกฮาม่ารู้ทั้งรู้ว่าจะมาตรงเนี้ยแต่ซาร่าก็คึงแล้วก็รอน้องมาให้ครับให้มาเสร็จปุ๊บ cut back โอ้โหลูกนี้เนี่ยสามารถจ่ายตัดเนี่ยดูสิผู้เล่นโยโกฮาม่าอยู่กันเยอะเลยครับแต่ว่าอิกิติเก้เนี่ยเพิ่งจะมีจังหวะนี้แหละที่ดูหวือหวาที่สุดแล้วนะครับแล้วก็แบดลี่เนี่ยหักข้อเท้ากลับมาถ้าตวัดยิงได้เขาตวัดแล้วแต่มันเหมือนเหลื่อมๆไปนิดนึงมันตวัดไม่ได้ไงก็เลยกลายเป็นว่าต้องไขว้ยิงนะครับแบบไขว้ยิงขาหลังแล้วเพื่อที่จะให้แบบผู้รักษาประตูเนี่ยหลงทางแล้วเข้าไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันก็เบาเกินไปผู้รักษาประตูอ่านเกมออกลูกนี้ก็เซฟเอาไว้ได้เกมมันก็ยังไม่ได้แบบไม่ไปไม่มาซะทีเดียวนะจะบุกก็บุกอยู่แต่ว่าเน็ตครองบอลซะเยอะแล้วก็โยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีจังหวะได้โต้เพราะว่าโกนาเต้เสียบอลจริงๆลูกนี้ควรได้ด้วยนะครับเป็นโกนาเต้เสียปุ๊บลั่นมาแล้วเขาแทงยาวมาหลุดเดี่ยวเลยครับยูริได้เลี้ยงกระชากมาคนเดียวเจอกับฟันไดเอาจริงๆนะต้องจี้ฟันไดจี้จี้จี้ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แหละแต่มันเนี่ยแกเลี้ยงรอรอไม่รู้รออะไรนะครับรอจนเขาลงกันมา 3-4 ตัวสุดท้ายเลี้ยงออกไปเองครับโอ้เสียดายมากครับจังหวะนี้คือไม่ได้มีโอกาสจบสกอร์เพราะว่าไม่กล้าที่จะเลี้ยงเข้ามาด้านในที่จะมาเผชิญหน้ากับฟันไดแบบตัวตัวแล้วแบบกระชากให้หายเลยนะครับคือพอไม่ทำแบบนี้โอกาสก็หลุดลอยแน่นอนนะครับและโอกาสทองแบบนี้ที่หลุดเดียวไม่ได้มีบ่อยๆอยู่แล้วครับทำให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยเสียโอกาสจังหวะนี้ไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ย น่าได้เหมือนกันครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยมีจังหวะขึ้นไปทางซ้ายแล้วแนวรับลิเวอร์พูลก็หายเหมือนกัน <laughs> จังหวะนี้ไม่รู้หายไปไหน นะครับโอ้แล้วเป็นทางด้านของดินเดวิดหลุดมามงคนเดียวครับแถว2เนี่ยโอ้พอเหลือบมาอีกทีนึงไม่ทันแล้วไงดีว่ามามาดัชวิลลี่เนี่ยพุ่งเซฟเอาไว้ได้เป็น super save ครับอย่างนั้นเข้าแน่นอนเสียบคนเสาแต่ว่าพุ่งเซฟสวยมากหัวกับมงเสาครับลูกนี้แต่ว่าก็นั่นแหละครับยังปัดป้องรักษาสกอร์ 0-0 ไว้ได้เกือบมีทีเด็ดนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับจบครึ่งแรก 0-0 ครับกลับมาต่อครึ่งหลังครับต้องบอกว่าโอ้โหเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับที่เห็นลิเวอร์พูลเนี่ยซึมๆไม่ได้เลยนะครับมีจังหวะลูกนี้จ่ายสวยมากครับในการที่คาโตะเนี่ยแทงทะลุช่องแนวรับ ของลิเวอร์พูลมาครับแล้วมีตัวสอดขึ้นมาตัวสอดเป็นอูเอนากะนะครับก็ทั้งคู่ในตัวสำรองนะลงมาปุ๊บแล้วพอหลุดมาตรงนี้ครับแม่แนวรับมีคนน้อยเกินไปแล้วครับกลายเป็นว่าหักข้อตวัดเข้าไปแบบหูสวยเลยจังหวะนี้นะครับเหมือนหลุดมาแล้วเนี่ยได้ดวลกับมามาดัชวิลลี่เนี่ยนะครับเรียบร้อยครับนำลิเวอร์พูล 1-0 ครับแย่หนวดเสือสิเพราะว่าเกมที่แล้วเพิ่งจะแพ้เอซีมิลานมาเกมนี้ถ้าแพ้อีกมันจะดูไม่ค่อยเข้าท่าสักเท่าไหร่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นครับ Red Machine เดินเครื่องครับโอ้โหแบบพับพับบุกยับยับครับมาแบบจัดเต็มและอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเอาฟลอเรนเวียสเนี่ยลงมาเล่นข้างล่างเนี่ยโอ้โหน่าสนใจจริงๆนะครับก็เนี่ยเป็นทางด้านของเคอร์ติสโจนครับที่จ่ายให้กับโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วซาร่าต้องชมด้วยว่าซาร่าฉลาดมากครับในการที่เติมขึ้นมาแล้วตอนแรกนึกว่าแกจะยิงเองซาร่าไม่ยิงครับแล้วแกหักข้อกลับมาหักยากนะคือแบบมันจังหวะมันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่อะครับหักมาแล้วโจรก็ฉลาดอีกนะครับโจรเนี่ยไขว้มาให้โล่งๆเลยครับอันนี้ต้องชมว่าแบบเป็น combination ที่แบบลงตัวมากๆนะครับแบบลงตัวเข้าล็อกเป๊ะเลยแล้วฟลอเรนเวียสเนี่ยกดนะครับเต็มข้อล่อเต็มแข้งเล่นเต็มทางนะครับเข้าตุงตาข่ายครับโอ้โห 1-1 ครับตีเสมอให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จแต่ต้องยอมรับว่าลูกนี้มันเป็นแบบสวยมากนะครับต่อบอลทำบอลกันมาสวยเลยหลังจากนั้นครับไม่รู้ว่าโยโกฮาม่าเนี่ยได้ครองบอลตอนไหนครับโดนบุกแบบโอ้โหกดหัวเลยครับกดหัวเลยนะแล้วจังหวะนี้เนี่ยจ่ายออกขวามาให้กับฟริมปงนะครับก็ต้องบอกว่าย้ายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมกับฟลอเรนเวียสนะครับก็มาจากที่เดียวกันนั่นคือไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วทำผลงานได้ดีด้วยเปิดลูกนี้นี่โอ้โหชาร์จเข้าไปจ่อๆเรียกได้ว่าไม่เหลือครับไม่เหลือครับแล้วคนที่ยิงเนี่ยเป็นเอนโยนี่ครับนะฮะเอนโยนี่ยิงเข้าไปแบบกระโดดถีบเปี้ยงนะครับ 2-1 ลิเวอร์พูลขึ้นนำโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเจ้าบ้านเรียบร้อยครับแบบนี้ก็ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวและลิเวอร์พูลครับก็มาได้ประตูเส 3-1 ด้วยนะในช่วงท้ายเรียกได้ว่าปิดจ็อบไปเลยครับเอาละครับแล้วก็เป็นอันว่าจบเกมนะครับเกมนี้ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะในการเจอกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปได้แล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเนียนตานั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมนะครับติดตามกันได้โดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ